มาละจ้า ดุยพระรันของแท้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมฝากมาเบิงกันด้วยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพอกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะจ๊ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็ดปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของดุยพรันต่อด้วยแนวทางของกัปตันนะจ๊ะต่อด้วยแนวทางของกระดานดำตกท้ายด้วยแนวทางของบันทึกลูกผู้ชายจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุยพระรันกันก่อนเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเขียนเป็นหนึ่งสิงหางวดนี้ เลขออก วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเด้อจ้า งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลักศูนย์หลักหนึ่งแล้วก็หลักหกเนาะจ้ะหลักศูนย์เพิ่นให้ไปที่ศูนย์แปดหลักหนึ่งให้ไปที่หนึ่งห้าหลักหกให้ไปที่ห้าหกเจ็ดหกจ้ะต่อด้วยจุดสามโตหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกและสองเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้สองโตแดงๆก็คือหนึ่งห้าเจ็ดหกสามโตเน้นไปที่สองเจ็ดหกจ้าแนวทางดุยพรันเด้อจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของกัปตันนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวล่างนะจ๊ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดสองตัวที่ให้มาก็ได้แก่แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าได้พี่น้องเด้อมักลักใดก็จัดไปเด้อจ้าจัดทุกลักบ่ไหวเด้อจ้ามันเปลืองงบประมาณจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของกระดานดำเนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นมาที่หลักเก้าหลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่งพี่น้องเด้อเก้าศูนย์หนึ่งจ้ะหลักเก้าให้ไปที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกและเก้าเจ็ดจ้ะหลักศูนย์ให้ไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์เจ็ด หลักหนึ่งให้ไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางกระดานดำสามโตแดงแดงเก้าศูนย์หนึ่งจ้าแคปไปเบิงจุดไปเบิงกันเด้อจ้า หาเพิ่นให้โชคให้ลาภพี่น้องเนาะแนวทางกระดานดำเนาะจ้ะ มักกะจัดบ่มักกะปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะบ่ต้องคิดหยังหลายมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของบันทึกลูกผู้ชายเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดสองโตที่ให้มาก็คือหกหนึ่งหกห้าและหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อให้มาสามหลักเนาะจ้ะหลักหกหลักเจ็ดแล้วก็หลักแปดหลักหกคือหกหนึ่งหกห้าและหกเก้าต่อด้วยหลักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าและเจ็ดเก้าจ้ะต่อด้วยหลักแปดแปดหนึ่งแปดห้าและแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง แอดบันทึกลูกผู้ชายนะจ๊ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นแนวทางของดุยพรันแนวทางของกัปตันกระดานดำบันทึกลูกผู้ชายแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจากเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า